สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมพี่น้อง นะฮะ ก็ เข้าชั่วโมงที่ 6 นะครับ ตอนนี้ 6 ชั่วโมงเลยครับ กับผลงานเพลง ของ บอสโจ ฟีเจอริ่งกับ ลุงเพชร นี่ พ่อโจฟีเจอริ่งกับลุงเพชร ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย นะครับ ยอดวิว ณ ตอนนี้ครับ แตะ 500,000 แล้วครับ แต่นะครับตอนนี้ ยังไม่กระเด้งขึ้นมาแรงนะครับ ยังอยู่ เกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง นะครับ ยังนะครับ ยังนิ่งอยู่ แต่ครับพี่น้องครับ เรายังมีความหวังคืออะไร ลุ้นได้ต่อ เพราะ เพลงน้องอุ๋งอิ๋ง เปิด ทางให้แล้ว สำหรับการติดมาแรง นะครับ กะอยู่ที่ FC หางแง่เฮานี่แหละครับ อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่นี่แหละ เนาะพี่น้องเนาะ แล้ว ปล่อยเพลงยังไม่ถึง 6 ชั่วโมง ฝรั่งครับ เพิ่นเอาไปรีแคปรีแอคชั่นแล้ว ช่องเก่าครับ ช่องที่เพิ่นเคยรีแอคชั่นของ เอิ้นฮักนางเอกน้อย นะครับ เอา เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ไปรีแอคชั่นเรียบร้อย นี่แหละครับ คือตามที่ผมเคยเว้าไว้เนาะ ว่าเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ซิงเกิลของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็น ผลงานเพลงที่ใช้เปิดทาง นะครับ ใช้เปิดประตูบานใหญ่ ใช้เปิดทาง ใช้เปิดประตูบานใหญ่ นะครับ เพื่อที่จะให้ นะครับ ช่อง แล้วก็ค่ายเพลง นะครับ เป็นความ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็คือพี่น้อง เขาเรียกว่า เป็นความเป็นสากลน่ะ ความเป็นมหาชน นะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย และ ผลงานเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ก็มีภาษาอังกฤษ เป็นคาราโอเกะที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ซับไตเติลนะฮะ แต่ซับไตเติลมันจะแปลนะครับ ส่วนใหญ่ก็ซับไตเติลมันก็จะแปลเป็น ของ YouTube ก็แปลให้ แต่มันแปลบ่ได้ เพราะมันเป็นคำร้องคาราโอเกะ นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเจ้าไป อาจจะมีการโคเวอร์ เห็นไหม เพลงน้องอิ๋งอ่ะ เอิ้นฮักนางเอกน้อย ฝรั่งยังเอาไปโคเวอร์เนาะ นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้อมลูกอมแล้ว ยังได้นะครับ ให้เป็น FC เนาะ คันเฮาคิดว่าอันไหนมันสิดี เฮาก็อยากให้เพิ่นยืนในจุดนั้นน่ะ บ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าจะเป็นบอสโจนะครับ ทีมงานเบื้องหลังเพิ่น ซ้อนุชจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็ลำบากมาบ่แม่นน้อยๆ เนาะพี่น้อง คือจั่งนี้รับแอดมินมากะ ว้าย 200,000 กว่าครับ ค่าโทรศัพท์นะครับ เฮาก็ได้ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่สำหรับแอดมิน โอ้ย ตะงึด มันหยังมาใจกว้างแท้ นี่ครับ ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่เลยแหม เพื่อที่จะถ่ายงานโดยเฉพาะ โอ้ย ยอมใจลาว คารวะลาวคือกันนะครับ เนี่ยนะครับ ฝรั่งช่องที่เพิ่นเคยโคฟเนี่ยครับ ผมไปดูแล้ว เอ้ย เพิ่นเคยรีแอคเนี่ย เพิ่นก็เอาไปรีแอคแล้วนะครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ขนาดเฮาเป็นคนไทยแท้ๆ นะครับ ถ้าเฮาเป็น FC นะฮะ ผมก็ว่าบ่น่าสิมีความผิดอิหยัง บ่น่าสิมีความเกลียดความซังกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ความสงสาร <laughs> มีแต่ความสงสารล่ะผมว่า นะครับ มีแต่ความสงสารล่ะผมว่า แต่สำหรับผม ผมก็ยังถ่าวะ ผมก็ยังเฝ้ารอว่ามาแรงน่าสิบ่แม่นมาแลง มาแลงก็คือค่ำๆ แหม บ่น่าสิมาแลงนะ น่าจะมาแรง 500,000 น่ะ ตีเป็นเลขกลมๆ ตอนนี้ 480,000 490,000 500,000 นั่นแหละนะ หลังบ้านก็น่าจะ 500,000 คอมเมนต์อยู่ที่ 30,000 คอมเมนต์อยู่ที่ 30,000 แต่ก็ยังเป็นคำถามที่หลายคนหลายท่านยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเพราะอะไร ทำไมยังไม่ติดมาแรง เพราะผมสิเข้าไปเบิ่งในหมวดให้เบิ่งนะครับ หมวดทั่วไปเด้อ หมวดทั่วไปนะครับ หมวดทั่วไปกะยังอันดับ 1 2 3 อยู่แต่มื้อเช้านะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่ 4.5 ล้านวิว ไหลแล้วครับ ติดลมบนแล้ว นอนดูดนมตวบตวบแล้ว สำหรับเพลงของอีหล่า เอิ้นฮักนางเอกน้อย นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าปล่อยช่องเก่าเนี่ย ผมมันนิ่งตั้งแต่ 2-3 ล้านนะเด้ นิ่งแล้ว อืดแล้ว หาบ่พ้อแล้ว นี่ที่มาปล่อยช่องนี้ครับ ปล่อยช่องใหม่ 4.5 ล้านแล้วครับ ยังติด เขาเอิ้นว่าเพลงมาแรงแฮชแท็ก 1 เพลงมาแรงอันดับ 1 คือเก่านะครับ เฮาสิเว้าแต่ของเฮาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคนสิว่าเอาไปเปรียบเทียบเรื่องนั้นนี่ บ่อันนี้นะครับพี่น้องเด้อนะฮะ แต่โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้อย่าลืมไปเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็ไปยู้ไปดันกันต่อนะครับ ฝรั่งเขายังมักเฮานะครับ เหตุไฉนเล่าคนไทยเราด้วยกันจะเกลียดกันนะครับ เผื่อไผบ่มักนะครับ ก็บ่ต้องไปว่าให้เขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับผมก็ฮักแพงเบิ่งแยงกันล่ะ ผมบ่มักไผผมก็บ่ไปว่าให้เขาเด้ บ่ได้ไป ว่าให้เขาเสียหายเด้นะครับ เฮาอยู่กับความเป็นจริง เฮาเห็นจั่งใดเฮาก็ว่าจั่งซั้นนะครับ บ่จะไปฟังคำคนที่เขาใส่ร้ายคนอื่นให้เฮาฟัง เขาไปจากเฮานะครับ เขาก็ใส่ร้ายเฮาให้คนอื่นฟังคือกัน เว้าพื้นเฮา เอ้ย เว้าพื้นเขาให้เฮาฟัง พอพ้นละ หันหลังให้เฮาปุ๊บ เขาก็ไปเว้าพื้นเฮานะครับ ให้คนอื่นฟังคือกันนะครับ มันเป็นแนวนี้ครับ ผมเจอมาหลายนะครับ มาเว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ให้คนอื่นให้ผมฟัง บาดหวิดหน้าผมไปหันหลังปั๊บก็เว้าเรื่องเว้าพื้นผมให้คนอื่นฟังคือกัน มันเป็นจั่งซี้ครับ มนุษย์ครับ เขาเอิ้นว่าห้ามหยังก็ห้ามได้ แต่ว่าห้ามคนเว้าพื้นมันห้ามบ่ได้อีหลีนะครับ โลกใดนี้ โลกใดนี้เล่าจะสิ้นคำนินทา <laughs> ไม่มีครับ ไม่มี โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันอยู่ทางชลบุรี บ้านบึง ชลบุรีนะครับ บ้านบึง ชลบุรี เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เพิ่นนะครับผม แล้วกะ <coughs> กลุ่มปิด ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิม หรือว่ารายละเอียดปลีกย่อยเป็นรายวัน วันไหนที่มีศิลปินมาบ้างอะไรบ้างต่างๆ อาจารย์เพชรสหรัฐก็จะขึ้นเวทีครับวันที่ 28 สุดยอด เล่นอยู่เพชรบูรณ์นะครับ พบพ้อกันได้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งเพลงต่อ ไปดันไปปั่นต่อก่อน ไปเม้น เม้นมันจักคนละ 100 200 พุ้นเนาะ พี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เบิ่งอยู่นี่ก็ได้ครับ เลือกได้เลยนะครับ เพลงบอสโจกับเพลงอีหล่านะครับ ผมจะปักไว้บนนี้นะครับ สวัสดีครับ